สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จอยก็พาออกมาเดินจ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาไปดูไอ้นี่ ไปดูแอปเปิลนะเพื่อนๆนะ แอปเปิลอยู่ติดกับถนนนี่แหละ แอปเปิลอยู่กับติด กับถนนใหญ่เนี่ย ต้นนี้จะดกมากเลยถนนฝั่งเนี้ย
จ้ะ
มันจะมารถมาฝั่งเดียวข้างหน้านะเพื่อนๆนะ มันไม่สามารถที่จะมาทางทางย้อนสอนได้ one way จ้ะนะ ไม่สามารถที่จะแบบมาทางนี้ได้ด้านหลังจอยได้มาแต่ด้านหน้า รถนะ
นี่
สามารถมาทางนี้ทางเดียว ไม่สามารถที่จะแซงกันได้จ้ะ ต้นแอปเปิลต้นนี้ดกมากเพื่อนๆ แต่มันอยู่ในป่าไง เดี๋ยวพาไปไปดู เก็บไม่ได้ก็พาดูเฉยๆ เดินไกลหน่อย ไม่ไกลจากสวนจอยนะ ไม่ไกลจากไอ้สวนผักจอยเพื่อนๆ ไอ้แอปเปิลต้นเนี้ย แต่ว่าถามว่าไกลจากบ้านจอยไม่ไกลมากจ้ะ เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งไง นะ เดี๋ยวก็จะมีรถขึ้นมา จอยก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปถึงต้นแอปเปิลก่อน นี่ ต้นแอปเปิลอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมนี่ร่วงเต็มถนนเลยอะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ อันนี้ crab apple อันนี้ อันนี้จะแอปเปิลเล็กนะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาจะเรียก crab apple นะเนี่ย นี่ แอปเปิลเล็กร่วงทิ้งเลยนี่ ดกดก ดกมาก ครับเนี่ยจ้ะ ดกมากเพื่อนๆ เนี่ย ดู ดกจริงๆ ส่วนส่วนนี่ก็แอปเปิลจ้ะ เดี๋ยวจอยจะเก็บไปเนี่ย นี่ เดี๋ยวจอยจะเก็บไปจ้ะ อันนี้กินได้ มีเยอะอยู่นะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจอยจะเก็บไปจ้ะ นี่ ดกดกมันดกมากจ้ะ นี่ นี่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  เนี่ยเพื่อนๆ ดกมากเลย นี่จ้ะ จอยจะเก็บไป ดกคักดกแน่ เห็นไหม เนี่ยดกจริงๆ รถรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยจ้ะ เก็บไปเพื่อน นี่ นี่จ้ะ เยอะนะเพื่อนๆนะ เยอะมาก นี่ นี่ อย่างนี้เพื่อนๆ เอาใส่ในถุง ใส่ในถุงจ้ะ นี่ เก็บ ไป นี่ นี่เพื่อนๆ อ่ะมีแต่ลูกโตๆเอาไม่ได้เพื่อนๆมันสูงเกิน นู่นนะเพื่อนๆเห็นไหมด้านหลังนู่นอะ เต็ม จอยเก็บมาได้เยอะอยู่ เดี๋ยวถึงบ้านจะให้ดูจ้ะนะตอนนี้คือแบบ หนัก ไอ้ลูกโตๆมันอยู่ข้างบนหมดไงนะ ไอ้มีแต่ลูก ไม่ใหญ่มากแต่มันสุกแล้วแหละ อยู่ข้างล่างก็เก็บง่ายอยู่แต่ลูกโตๆจ้ะส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบน เฮ้อ เป็นไงพามาเก็บ ผลไม้ข้างทางเพื่อนๆแอปเปิลข้างทาง ดกจริงๆนี่หิ้วไปนี่ หนักอยู่นี่ อืม ไป เดี๋ยวไปไปดูกันที่บ้านเนาะ ยังไม่ชิมให้ดูนะเพื่อนๆนะอมลูกอม เดี๋ยวอมเดี๋ยวกินไปมันจะออกเปรี้ยวๆไง ไป ไปบ้านกันจ้ะเดี๋ยวค่อยดูที่บ้านถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะแอปเปิลที่เก็บมา แอปเปิลข้างทางมอเตอร์เวย์จ้ะนะเก็บมาก็ประมาณนี้ รสชาตินะจอยได้ได้ชิมละ รสชาติมันอมเปรี้ยวอมหวานจ้ะนะอร่อยเนื้อแข็งเนื้อแข็งกรอบจ้ะ มันไม่รู้พันธุ์อะไรนะเพื่อนๆนะจอยไม่รู้จ้ะ เพราะว่า มันขึ้นตามมอเตอร์เวย์เพื่อนๆมันมีอยู่สองสามต้น เนี่ยน้ำ น้ำมันออกเนี่ย อันนี้แก่แล้วแหละเนี่ยคือเม็ดเขาดำเนาะถ้าว่าถ้าเขาเม็ด สีขาวอยู่แสดงว่าเขายังอ่อนอยู่นะเพื่อนๆนะแต่เปลือกจะหนาจะพันนี้ปะเอเปลือกหนามาก เนี่ยจ้ะของกินตามข้างทางในอังกฤษก็เยอะแยะจ้ะแล้วถ้าเราจะไปเก็บเงี้ยนะไม่มีใครเขาหวง จะชิมให้ดูเลยเพื่อนๆลมแรงขอโทษเด้อ ตากผ้าด้วย อร่อย เก็บมากินกับพริกเกลือ กินกับน้ำปลาหวาน ทำไอ้พายแอปเปิลทำแอปเปิลพาย มันก็เหมือนกันแหละนะพายแอปเปิลกับ apple pie แล้วก็ apple sauce แล้วกินกับพวกเนื้ออบ หมูอบ อะไรประมาณเนี้ย แอปเปิล crumble ทำได้หลายอย่างเพื่อนๆนี่ มันอมเปรี้ยวอมหวานดีไง ส่วนใหญ่อะมันฝรั่งเขาไม่ค่อยไปเก็บกันนะ น้อยมากที่จะไปจะไปเก็บกันนะเพื่อนๆนะจะบอกไว้ก่อนเพราะว่า แอปเปิลเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่แบบ มีทั่วไปอะจ้ะ เกือบทุกบ้านที่มีแล้วไปซื้อมันก็ถูกนะเขาก็เลยไม่มาเก็บกันจ้ะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยใส่ใจ ซื้อก็ถูกแพ็คนึงก็กินได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ปลูกต้นนึงเนี่ยโหกินจะไม่หวาดไม่ไหว เนี่ย มันก็เหมือนแบบตามชนบทบ้านเราอะจ้ะใครปลูกมะม่วงเยอะๆอะนะ มันก็จะปล่อยให้ร่วงทิ้งเน่าอย่างนั้นจ้ะอันนี้ก็เหมือนกัน มันก็ปล่อยให้ร่วงทิ้งเน่า แล้วก็ พวก กระรอกกระแตก็ไปกินอ่ะจ้ะนะ พวกนกพวกอะไรเนี่ยถ้ามันสุกงอมๆนกก็ไปจิกกินอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเม็ด ไปถ่ายขับถ่ายทั่วตามป่าตามเขามันก็จะไปงอกทั่วจ้ะ เนี่ย อร่อยเพื่อนๆ เราก็ไปเก็บอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดเงินเราเยอะจ้ะนะ ปอนด์หนึ่งก็ถ้าปอนด์หนึ่งเป็นเงินไทยก็สี่สิบสองบาท เราก็ไปเก็บเอาถามว่าอายไหมก็ไม่อายนะเพื่อนๆนะ จะไปอายทำไมไม่ได้ไปขโมยใครเนาะ ของมันขึ้นก็ไปเก็บฝรั่งบางคนเขาก็เก็บเหมือนกันบางคนนะบางคนแต่ส่วนน้อยอ่ะเขามีเกือบทุกบ้านไง อืม บางคนเขาก็ไปไปเก็บเหมือนจอยเนี่ยแหละเอามาทำไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เขาน้ำแอปเปิลมั่งไอ้นู่นไอ้นี่มั่งเนาะ เอายำน่าจะอร่อยมาก อืม มันมีลูกใหญ่ๆอยู่ข้างบนจ้ะนะ จอยเอาไม่ถึง มันอยู่ข้างบนน่ะเอาไม่ถึงเสียงโฆษกเขาไอ้นี่กันเขามีงานฟุนแฟร์กันเพื่อนๆมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเสียงหนวกหูเสียงเพลงอยู่โทษทีเด้ออืม มันมีลูกใหญ่ๆแดงๆเนาะอยู่ข้างบนน่ะใหญ่มากเอาไม่ไหวเอาไม่ได้ เอาไม้ไปตีเอามันก็จะไอ้นี่ จะช้ำ จอยก็ได้มาประมาณนี้ ให้ดูสีแดง เนี่ย มันไม่แดงหมดลูกนะมันก็จะแดงกึ่งเขียวกึ่งแดงประมาณนี้จ้ะ อร่อย เอายำนี่ทำเป็นพวกสลัดยำสลัดผลไม้นะเพื่อนๆโอ้ยอร่อยมาก น้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มไอ้น้ำน้ำปลาหวานไอ้ ตะไคร้จ้ะเขาเรียกว่าตะตาตะไคร้อร่อย นะ อร่อยดี มันแพงหน่อยแต่อร่อยจ้ะ จอยก็ไม่ได้ว่าจะกินกับหมดกระปุกหรอกทำเองมันก็เหม็นทั่วบ้านพูดง่ายๆเถอะนะ ไอ้เนี่ยมันต้องมีกระปุกกะปิเอาไปเคี่ยวอะไรเงี้ยมันเหม็นทั่วบ้านจ้ะนะ ซื้อเขาก็ กระปุกนึงก็กินหลายรอบเนี่ย เนี่ยจ้ะผลไม้ข้างทางตามมอเตอร์เวย์ตามถนนหนทางไม่อายเขาหรอกจ้ะ จอยไม่ได้งกนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่เป็นเมียฝรั่งขี้งก อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ ผลไม้อันไหนที่เขาเก็บได้เราก็ไปเก็บมาจ้ะมันไม่เสียหายอยู่แล้วเนาะเพราะถ้ามันไม่ไม่ไปเก็บมันก็ร่วงทิ้งถ้าไม่ร่วงทิ้งก็ อืมมันก็ต้องร่วงร่วงทิ้งแหละเพื่อนๆนะเสียดายก็ไปเก็บ ก็ไม่ใช่มีแต่จอยหรอกบางคนเขาก็จอดรถเก็บเหมือนกันนะ จอยก็ได้มาประมาณนี้จ้ะเพราะว่าเก็บมาทีเดียวเยอะๆเพราะว่าพี่แอนดี้ไปรับจอยทางเข้าสู่สวนไงมันอยู่ไกลต้นเนี้ยอยู่อีกฟากหนึ่งนะต้นที่ว่าจอยไปกับพี่ทรายอ่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งฝั่งที่จอยอยู่แต่ต้นเนี้ยมันอยู่อีกฟากหนึ่งจะอยู่ฝั่งที่ว่าจอยไป ไปสวน แต่ที่ว่าไปเก็บกับพี่สายอยู่ฝั่งนี้จ้ะอยู่ฝั่งที่จอยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดินทางเนี้ยอันนึงอยู่ตรงตรงนู้นไปไกลอันนี้อยู่ตรงนี้อืมชี้ <laughs> สับสนกันนะเพื่อนๆนะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย